คุณเคยได้ยินเรื่องถนนสายมรณะไหมถนนเส้นนี้ไม่มีอยู่บนแผนที่แต่คนที่หลงเข้ามาไม่มีวันได้กลับออกไป คืนนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักถนนสายนี้ที่เต็มไปด้วยเรื่องลึกลับวิญญาณและเสียงสะอื้นกลางความมืด และที่สำคัญมีคนเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เคยเห็นทางออกจากที่นี่ อย่าเพิ่งกดข้าม เพราะตอนที่หมอกเริ่มเปิดออกคุณจะได้รู้ว่ามันไม่ใช่ถนนธรรมดา และถ้าคุณอยากฟังเรื่องหลอนๆแบบนี้อีกอย่าลืมกดติดตามช่องกดไลค์และคอมเมนต์ว่าอยากฟังเรื่องหลอนอีก พร้อมหรือยังที่จะเจอกับเส้นทางที่ไม่มีวันลืม จากนั้นค่อยเริ่มเล่าเรื่องต่อทันทีแบบที่ผมเขียนให้ในตอนแรก ถ้าคุณต้องการผมสามารถเขียนฮุกสไตล์อื่นๆที่สั้นกว่าหรือเน้นเสียงหลอนเสียงกระซิบก็ได้บอกผมเลยครับ เสียงลมหอนเบาๆดังแว่วเข้ามาในหูขณะแดดสุดท้ายของวันค่อยๆจางหายไป ตรงนั้นคือถนนสายมรณะ ใครๆก็เล่ากันว่าถนนเส้นนี้ใครผ่านต้องเจอเรื่องหลอน ไม่มีใครรู้ว่ามันเริ่มต้นจากเมื่อไหร่รู้แค่ว่าคนหายไปหลายคนรถชนโดยไม่มีสาเหตุ ชาวบ้านเรียกมันว่าถนนห้วยผี กลางวันดูเหมือนถนนธรรมดาต้นไม้สองข้างทางเขียวชอุ่มเสียงนกเสียงจักจั่นร้อง แต่พอค่ำลงบรรยากาศเปลี่ยนไปเหมือนคนละโลก ปรีชาคนขับรถส่งของเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านย่าที่ต่างจังหวัด เขาไม่เชื่อเรื่องผีไม่กลัวเรื่องลี้ลับ วันนั้นเขาต้องขับรถกลับบ้านผ่านถนนสายนี้เป็นครั้งแรกเวลาประมาณห้าทุ่ม วิทยุในรถเริ่มมีเสียงซ่าๆทั้งที่สัญญาณชัดมาตลอดทาง ไฟหน้ารถกระพริบวูบๆเหมือนจะดับแต่ก็ยังพอเห็นทางรางๆปรีชาเหยียบคันเร่งให้เร็วขึ้นใจเริ่มไม่ดีแต่ยังบอกตัวเองว่าแค่ไฟชำรุด ระยะทางถนนนี้แค่สิบกิโลแต่รู้สึกเหมือนขับไม่มีที่สิ้นสุด ผ่านไปไม่ถึงห้านาทีเขาเห็นเงาคนยืนข้างทาง หญิงสาวผมยาวใส่ชุดสีขาวซีดหน้าไม่ชัดเหมือนมีหมอกบัง ปรีชาหันไปมองอีกทีไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เขาสูดหายใจและกัดฟันขับต่อ แต่วิทยุในรถกลับเปิดเองทั้งที่เขาปิดไปแล้วเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากลำโพง ช่วยด้วยพี่ช่วยฉันด้วย เสียงนั้นเย็นเยือกเหมือนลอยมาตรงหู ปรีชาหน้าเสียเหงื่อไหลเต็มใบหน้าเขาหยิบโทรศัพท์จะโทรหาเพื่อนแต่ไม่มีสัญญาณ มองกระจกหลังเห็นเงาผู้หญิงคนนั้นนั่งเบาะหลังรถที่ล็อกอยู่กลับเปิดออกเอง หญิงสาวค่อยๆก้มหน้าลงกระซิบเบาๆว่าที่นี่ไม่มีใครรอดออกไปหรอก ปรีชาเหยียบเบรกเต็มแรงรถหมุนคว้างไปกลางถนนเสียงกรีดแหลมดังลั่น ทุกอย่างเงียบลงรถดับสนิทไฟดับมืดไปหมด มีเพียงเสียงลมหายใจของตัวเองกับเสียงฝีเท้าค่อยๆเดินเข้ามาใกล้จากข้างนอก เสียงนั้นหยุดลงข้างประตูฝั่งคนขับ มือซีดขาวค่อยๆเลื่อนขึ้นมากระจกหน้าต่าง ปลายนิ้วลากเป็นรอยยาวช้าๆบนกระจกที่เต็มไปด้วยฝ้า ปรีชาตัวแข็งที่ใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกมา เขาหลับตาแน่นพยายามบอกตัวเองว่าเป็นภาพหลอน แต่เสียงเคาะกระจกดังก้องอยู่ตรงหู เปิดฉันหนาว เสียงนั้นเหมือนคนกระซิบใกล้ๆแต่เต็มไปด้วยความเย็นเยือก ปรีชาเปิดตาเงานั้นยังอยู่ใบหน้าหญิงสาวซีดเผือกดวงตาดำสนิทไม่มีตาขาว เธอจ้องเขาเหมือนจะดูดวิญญาณ ปรีชาตัดสินใจกดล็อกประตูแน่นมือสั่นค่อยๆหยิบกุญแจเสียบสตาร์ทรถ เครื่องยนต์ไม่ติดเสียงสตาร์ทดังแช่แช่แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หญิงสาวเริ่มทุบกระจกแรงขึ้นทุกครั้งที่มือเธอกระแทกเสียงหัวเราะเบาๆดังซ้อนขึ้นมา ปรีชาหายใจทีใจแทบขาดเขารวบรวมแรงทั้งหมดบิดกุญแจอีกครั้ง เครื่องยนต์ติดไฟหน้ารถสว่างวาบ แต่ข้างหน้ารถหญิงสาวคนนั้นยืนอยู่กลางถนน เธอยิ้มเลือดไหลอาบจากมุมปากเสียงหัวเราะดังสะท้อนทั่วทั้งป่า ปรีชาเหยียบคันเร่งเต็มที่รถพุ่งตรงไปหวังจะฝ่าออกไปให้พ้น แต่ทันใดนั้นทุกอย่างรอบตัวกลับมืดสนิทต้นไม้สองข้างทางหายไป เหลือแค่ถนนที่ยาวไร้จุดสิ้นสุดกับเสียงหัวเราะของเธอที่ดังก้องอยู่ตลอดทาง ปรีชามองกระจกมองหลังเงาผู้หญิงยังนั่งอยู่ที่เบาะหลังเหมือนเดิม ดวงตาดำสนิทของเธอจ้องเขาผ่านกระจก ถนนข้างหน้าดูเหมือนไม่มีวันสิ้นสุดทั้งที่เขาเหยียบคันเร่งสุดเท้าแต่เข็มไมล์ไม่ขยับเลย เสียงหัวเราะเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงสะอื้นร่างของหญิงสาวค่อยๆโน้มมาข้างหน้าเอื้อมมือเย็นเฉียบแตะไหล่ของปรีชา หนีไปไม่ได้หรอกที่นี่คือที่ของฉัน ทันใดนั้นปรีชารู้สึกเหมือนตัวเองถูกดูดเข้าไปในความมืดทุกอย่างรอบตัวหายไป เขาตื่นขึ้นมาอีกทีพบว่าตัวเองนั่งอยู่ในรถคันเดิมแต่ตอนนี้รถจอดอยู่ข้างทางกลางป่าไม่มีถนนไม่มีแสงไฟ โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณวิทยุเงียบสนิท แต่เสียงผู้หญิงคนนั้นยังคงกระซิบอยู่ข้างหู ยินดีต้อนรับสู่ถนนสายมรณะ ปรีชาหันไปมองรอบตัวเห็นป้ายเก่าๆที่เอียงอยู่ริมทาง ตัวหนังสือบนป้ายซีดจางแต่ยังพอมองเห็น เขาอ่านออกชัดๆว่าห้วยผีจุดเริ่มต้นของคนที่ไม่มีวันกลับบ้าน เสียงหัวเราะแหลมดังขึ้นจากทุกทิศทางต้นไม้เริ่มสั่นไหวใบไม้ปลิวว่อนเหมือนพายุมา ปรีชารู้สึกตัวเบาเหมือนลอยอยู่เขามองมือตัวเองเห็นว่ามันเริ่มโปร่งใสร่างค่อยๆหายไป แต่เสียงผู้หญิงยังคงอยู่เธอยืนอยู่ข้างรถยิ้มอย่างเย็นชาดวงตาดำสนิทจับจ้องมาที่เขา เธอก็เป็นคนต่อไป ปรีชาตกใจสุดขีดพยายามขยับตัวแต่ร่างกายกลับชาเหมือนโดนตรึงไว้กับเบาะ เสียงหัวเราะยังคงก้องอยู่รอบตัวความมืดเริ่มปกคลุมเข้ามาใกล้เรื่อยๆเขามองออกไปนอกรถอีกครั้งหญิงสาวคนนั้นหายไปแล้ว แต่ที่กระจกหน้ารถมีข้อความเขียนเป็นลายนิ้วมือจางๆว่า ที่นี่ไม่มีใครออกไปได้ ทันใดนั้นกระจกทุกบานแตกพร้อมกันเสียงแตกกระจายก้องไปทั่ว สายลมเย็นจัดพัดเข้ามาปรีชาหลับตาแน่นใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาอีกครั้งรถของเขากลับไปอยู่ต้นถนนเส้นเดิมจุดเริ่มต้นของถนนสายมรณะ ไฟหน้ารถส่องไปไกลสุดสายตาเห็นเพียงความว่างเปล่าและหมอกจางๆ ปกคลุม นาฬิกาบนหน้าปัดรถหยุดที่เวลาเดิมห้าทุ่มพอดี เสียงผู้หญิงคนเดิมกระซิบเบาๆข้างหูอีกครั้ง เริ่มใหม่อีกครั้งจนกว่าจะยอมอยู่ที่นี่กับฉัน ปรีชารู้ทันทีว่าเขาติดอยู่ในวงจรนี้ถนนเส้นนี้จะวนซ้ำไม่รู้จบ และทุกครั้งที่เขาพยายามหลบหนีจะมีบางอย่างน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆรอเขาอยู่ข้างหน้า ปรีชามือสั่นเหงื่อท่วมทั้งตัวเขาเหยียบคันเร่งสุดแรงรถพุ่งทะยานไปข้างหน้าอีกครั้ง หมอกหนาทึบปกคลุมถนนเสียงหัวเราะเสียงสะอื้นและเสียงกรีดร้องลอยวนรอบรถเหมือนฝันร้าย ข้างทางต้นไม้เริ่มบิดเบี้ยวเหมือนมีเงาคนซ่อนอยู่หลังเงาไม้ ไฟหน้ารถส่องไปข้างหน้าเห็นหญิงสาวคนเดิมยืนกลางถนนอีกครั้งคราวนี้ใบหน้าของเธอชัดเจน ดวงตาดำสนิทรอยแผลเวอะหวะทั่วใบหน้าเลือดไหลอาบเต็มเสื้อขาวซีดของเธอ เธอไม่ขยับไม่หลบยืนมองปรีชาตรงๆพร้อมรอยยิ้มเย็นเยือก ปรีชาตัดสินใจเหยียบคันเร่งต่อเขาไม่มีทางเลือกอื่นต้องฝ่าออกไป เสียงเครื่องยนต์คำรามรถพุ่งชนร่างหญิงสาวเต็มแรง แต่แทนที่ร่างเธอจะกระเด็นเธอกลับทะลุผ่านกระจกหน้าเข้ามาอยู่ในรถ ปรีชาหันไปเธอนั่งข้างๆที่เบาะข้างคนขับใบหน้าซีดขาวหันมาช้าๆบอกแล้วไม่มีทางออก เสียงกระซิบเย็นเยือกดังก้องในหัว ทันใดนั้นร่างของปรีชาเริ่มโปร่งใสแขนขาและร่างกายค่อยๆละลายไปกับอากาศ กระจกมองหลังสะท้อนภาพใบหน้าของเขาที่กำลังจางหายเหลือเพียงเงาจางๆเหมือนภูตผี หญิงสาวยิ้มอย่างพอใจพลางมองออกไปนอกหน้าต่าง และในความมืดที่ปกคลุมถนนสายมรณะเสียงเครื่องยนต์ใหม่ดังขึ้นจากระยะไกล ไฟหน้ารถอีกคันส่องมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆใครบางคนกำลังขับรถเข้ามาบนถนนเส้นนี้ ไฟหน้ารถส่องทะลุหมอกเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเสียงเครื่องยนต์ก้องสะท้อนในความเงียบ หญิงสาวยังคงนั่งนิ่งที่เบาะข้างคนขับริมฝีปากซีดของเธอยกยิ้มช้าๆดวงตาดำสนิทจ้องไปข้างหน้าไม่กระพริบ ร่างของปรีชาที่จางหายไปแล้วเหลือเพียงเงาร่างลอยค้างอยู่ตรงเบาะหลัง รถคันใหม่แล่นเข้ามาหยุดชะงักตรงจุดเดียวกับที่ปรีชาเคยหยุด คนขับเป็นชายวัยกลางคนใบหน้าดูเหนื่อยล้าเหมือนเพิ่งขับทางไกล เขามองไปรอบๆเห็นเพียงป่าเงียบสงัดและหมอกหนาทึบไม่มีสัญญาณมือถือไม่มีไฟไม่มีผู้คน เขาหยิบขวดน้ำขึ้นมาดื่มก่อนจะเปิดประตูลงจากรถเดินไปสำรวจข้างทาง ขณะที่เขาเดินออกไปไฟหน้ารถเริ่มกระพริบวูบวาบวิทยุในรถเปิดเองโดยไม่มีใครแตะต้อง เสียงเพลงเก่าๆดังขึ้นแผ่วเบาสลับกับเสียงสะอื้นและหัวเราะที่ซ่อนอยู่ในทำนอง ชายคนนั้นหันขวับกลับมาที่รถสีหน้าตกใจสุดขีด เขาเห็นเงาผู้หญิงนั่งอยู่ในรถตรงเบาะข้างคนขับ เธอสวมชุดขาวซีดผมยาวปิดหน้าร่างกายเต็มไปด้วยเลือดแห้งกรัง ชายคนนั้นรีบวิ่งกลับไปที่รถพยายามเปิดประตูแต่ล็อกเองจากด้านใน เสียงหัวเราะเบาๆดังลอดออกมาจากกระจก ยินดีต้อนรับสู่ถนนสายมรณะ ชายคนนั้นชะงักนิ่งใจเต้นแรงก่อนจะเห็นในกระจกมองข้าง ร่างของปรีชายืนอยู่หลังรถดวงตาดำสนิทใบหน้าไร้อารมณ์จ้องตรงมาที่เขา ชายคนนั้นตัวสั่นหายใจติดขัดพยายามจะถอยหลังแต่ขากลับแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เงาของปรีชายืนแน่นิ่งอยู่ท้ายรถใบหน้าไร้ชีวิตดวงตาดำสนิทมืดลึกเหมือนหลุมดำ ทันใดนั้นไฟหน้ารถดับวูบทุกอย่างรอบตัวมืดสนิท เสียงประตูรถเปิดออกเองช้าๆบานประตูข้างคนขับกว้างออกเสียงลมหอนลอดออกมา หญิงสาวชุดขาวค่อยๆก้าวลงจากรถเส้นผมยาวของเธอปลิวไปตามแรงลมใบหน้าซีดขาวเผยออกใต้ตาเต็มไปด้วยรอยช้ำเธอเดินตรงมาหาชายคนนั้นรอยยิ้มเย็นชาแต้มที่มุมปาก มาถึงก็สายไปแล้ว เสียงเธอกระซิบชิดใบหูก่อนที่อากาศรอบตัวจะเย็นจัดผิดปกติ เงาของปรีชาเคลื่อนไหวตามหญิงสาวร่างโปร่งใสของเขาลอยค้างอยู่ด้านหลังราวกับเป็นเงาที่ไม่มีวันหลุดพ้น ชายคนนั้นพยายามจะวิ่งแต่ทุกย่างก้าวกลับเหมือนจมอยู่ในโคลน เสียงหัวเราะดังสะท้อนในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในที่สุดหญิงสาวก็มาหยุดยืนตรงหน้าเงาของชายคนนั้น มือซีดขาวของเธอยื่นออกมาจับไหล่ของเขาเบาๆแค่สัมผัสเดียวร่างของชายคนนั้นเริ่มโปร่งใสทันที ดวงตาเขาเบิกกว้างด้วยความตกใจใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัวสุดขีด หญิงสาวกระซิบอีกครั้ง ทุกคนต้องอยู่ที่นี่ไม่มีใครหนีออกไปได้ หมอกหนาที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ รถของชายคนนั้นค่อยๆเลือนหายไปพร้อมร่างของเขา ถนนสายมรณะกลับมาเงียบสงัดอีกครั้งเหลือเพียงเสียงลมพัดผ่าน และไกลออกไปเสียงเครื่องยนต์อีกคันดังขึ้นจากปลายถนน เสียงเครื่องยนต์ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆไฟหน้ารถคันใหม่ทะลุหมอกออกมา เป็นรถเก๋งสีดำทะเบียนต่างจังหวัด ภายในรถชายหนุ่มวัยรุ่นสองคนกับหญิงสาวอีกหนึ่งคนกำลังหัวเราะพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน พวกเขาไม่รู้เลยว่ากำลังเข้าสู่ถนนสายมรณะที่ไม่มีวันหวนกลับ หญิงสาวในรถมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นเพียงความมืดกับหมอกขาวหนา เธอขมวดคิ้วก่อนจะพูดขึ้นเบาๆทางนี้มันดูแปลกๆเนอะเหมือนขับมานานแล้วแต่ยังไม่ถึงไหนเลย เพื่อนชายคนหนึ่งหัวเราะกลบเกลื่อนบอกว่าแค่ขับหลงทางเดียวก็หาทางออกได้ แต่ทันใดนั้นวิทยุในรถเปิดเองเพลงเก่าๆดังขึ้น ทำนองเดียวกับที่ปรีชาเคยได้ยินเสียงสะอื้นเสียงหัวเราะซ้อนกันอยู่ในเพลง ทุกคนในรถเงียบไปทันทีใบหน้าของพวกเขาเริ่มซีดลง ข้างหน้าเงาผู้หญิงชุดขาวยืนกลางถนนดวงตาดำสนิทใบหน้าไร้อารมณ์ เพื่อนคนขับเหยียบเบรกเต็มแรงรถหมุนคว้างไปกลางถนน เสียงกรีดดังลั่นหญิงสาวในรถปิดตาแน่นร่างของหญิงสาวชุดขาวกลับทะลุผ่านกระจกหน้าเข้ามา ทุกอย่างมืดสนิท ภายในความมืดเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหูทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ถนนสายมรณะ ไม่มีใครเห็นว่าท้ายรถของพวกเขามีเงาของปรีชายืนอยู่ร่างโปร่งใสดวงตาว่างเปล่า และบนถนนที่ดูไม่มีวันสิ้นสุดนั้นไฟหน้ารถคันต่อไปเริ่มส่องมาอีกครั้งจากระยะไกล ไฟหน้ารถคันใหม่ค่อยๆเคลื่อนตัวทะลุม่านหมอกเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเสียงเครื่องยนต์สะท้อนก้องท่ามกลางความเงียบวังเวงของป่ารอบข้าง ภายในรถเป็นครอบครัวหนึ่งพ่อแม่และลูกชายวัยสิบขวบที่หลับตาพิงเบาะอยู่ด้านหลัง พ่อขับรถไปพลางมองนาฬิกาท่าทางกระวนกระวาย นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ยทำไมยังไม่ถึงสักทีเขาพึมพำเบาๆแม่หันไปมองนอกหน้าต่างสายตาเธอเริ่มไม่แน่ใจหมอกหนาเกินไปถนนดูเหมือนไม่สิ้นสุด เธอล้วงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดูไม่มีสัญญาณไม่มีอินเทอร์เน็ต ขณะเดียวกันลูกชายที่หลับอยู่ด้านหลังก็ค่อยๆลืมตา เด็กชายมองเห็นเงาจางๆของหญิงสาวชุดขาวนั่งอยู่ข้างเขาใบหน้าซีดขาวดวงตาดำสนิท แม่มีคนนั่งอยู่ข้างๆผมเด็กพูดเสียงเบา แม่หันไปมองแต่ที่เบาะหลังว่างเปล่า เธอยิ้มกลบเกลื่อนบอกให้ลูกกลับต่อแต่ในใจเริ่มรู้สึกเย็นเยือกโดยไม่มีสาเหตุ ถนนยังทอดยาวไม่มีที่สิ้นสุดหมอกหนาทึบมากขึ้นเรื่อยๆทันใดนั้นวิทยุในรถเปิดเองเพลงเก่าๆดังขึ้นเสียงสะอื้นเสียงหัวเราะปะปนกันในทำนองนั้น พ่อเริ่มเหยียบคันเร่งหวังจะออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดแต่เมื่อไฟหน้ารถส่องไปข้างหน้าพวกเขากลับเห็นรถสองคันจอดทิ้งไว้ริมทาง หนึ่งในนั้นเป็นรถของปรีชาที่กระจกแตกละเอียดและไม่มีร่องรอยของผู้คน อีกคันเป็นรถของวัยรุ่นที่ประตูเปิดทิ้งไว้ภายในไม่มีใครอยู่ แม่เริ่มใจไม่ดีรีบปลุกลูกชายให้ตื่นแต่เด็กชายชี้ไปข้างหน้า แม่ผู้หญิงคนนั้นเขาเรียกเรา ตรงกลางถนนหญิงสาวชุดขาวยืนจ้องมาที่รถของพวกเขารอยยิ้มเย็นชาเริ่มปรากฏบนใบหน้าเธอ พ่อเหยียบเบรกเต็มแรงรถหยุดกระทันหันเสียงยางเสียดสีกับพื้นถนนก้องกังวาน แม่รีบหันไปกอดลูกชายไว้แน่นดวงตาสั่นไหวด้วยความหวาดกลัวสุดขีด หญิงสาวชุดขาวยังคงยืนอยู่ที่เดิมท่ามกลางหมอกหนาร่างกายของเธอเหมือนจะลอยขึ้นจากพื้นเล็กน้อย ผมยาวปิดใบหน้าเลือดแห้งกรังเปรอะเปื้อนชุดขาวจนกลายเป็นสีแดงคล้ำ ดวงตาดำสนิทของเธอมองทะลุกระจกหน้ารถเข้ามาราวกับมองทะลุถึงหัวใจทุกคน เสียงหัวเราะแผ่วเบาเริ่มดังรอบทิศทาง เด็กชายกระซิบเสียงสั่น แม่เขาบอกว่าเราไปไหนไม่ได้ พ่อพยายามตั้งสติเหยียบคันเร่งหวังจะพุ่งฝ่าออกไป แต่ในเสี้ยววินาทีนั้นหญิงสาวชุดขาวหายวับไปจากกลางถนน เสียงสะอื้นดังอยู่ในรถแทน แม่หันไปมองเบาะหลังอีกครั้งใบหน้าเธอซีดเผือด หญิงสาวคนนั้นนั่งอยู่ข้างลูกชายของเธอและใบหน้าซีดขาวติดอยู่ใกล้จนแทบสัมผัสกัน ริมฝีปากของเธอขยับช้าๆยินดีต้อนรับครอบครัวใหม่ของฉัน เสียงหัวเราะก้องสะท้อนไปทั่วรถไฟหน้ารถดับวูบทุกอย่างตกอยู่ในความมืดสนิท และกลางหมอกที่หนาทึบสุดสายตาไฟหน้ารถอีกคันเริ่มส่องแสงเข้ามาจากระยะไกล ไฟหน้ารถคันใหม่ค่อยๆทะลุหมอกหนาเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเสียงเครื่องยนต์ค่อยๆดังขึ้นท่ามกลางความเงียบสงัดของถนนสายมรณะ รถกระบะคันเก่าๆวิ่งมาช้าๆข้างในมีชายสูงวัยคนหนึ่งกับหญิงสาวอีกคนที่นั่งกอดกระเป๋าแน่นสีหน้าเต็มไปด้วยความวิตก ชายสูงวัยขับรถไปพลางบ่นกับตัวเองเสียงเบา ทางนี้มันอะไรกันขับมาเกือบชั่วโมงไม่เจอใครเลย หญิงสาวมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นเพียงความมืดและเงาของต้นไม้บิดเบี้ยวสองข้างทาง เสียงในวิทยุรถเริ่มแตกพร่าสัญญาณขาดหายก่อนที่เสียงสะอื้นแผ่วเบาจะดังขึ้นจากลำโพง ชายสูงวัยขมวดคิ้วพยายามปิดวิทยุแต่ปุ่มกดกลับไม่ตอบสนอง ขณะเดียวกันหมอกหนาทึบข้างหน้าก็เริ่มเปิดออกเผยให้เห็นเงาร่างของผู้คนยืนอยู่กลางถนน หญิงสาวในรถอ้าปากค้างมือเย็นเฉียบเหงื่อซึมเต็มฝ่ามือ พวกเขาเห็นรถของปรีชารถของวัยรุ่นและรถเก๋งของครอบครัวก่อนหน้านี้จอดทิ้งไว้ข้างถนนเหมือนไม่มีใครอยู่ ชายสูงวัยเริ่มเร่งเครื่องแต่เหมือนรถค่อยๆช้าลงเองราวกับมีแรงบางอย่างดึงไว้ หญิงสาวเริ่มสะอื้นเบาๆใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ทันใดนั้นใต้แสงไฟหน้ารถพวกเขาเห็นหญิงสาวชุดขาวยืนอยู่ริมทาง เธอหันหน้าช้าๆดวงตาดำสนิทรอยยิ้มแฝงไปด้วยเงามืด เงาร่างโปร่งใสของปรีชาและอีกหลายคนค่อยๆปรากฏขึ้นรอบๆถนน ทุกคนยืนนิ่งจ้องมาที่รถกระบะราวกับรอคอยเหยื่อรายใหม่เข้าสู่วงจรนี้ ชายสูงวัยมือสั่นหายใจทีเร่งพยายามเหยียบคันเร่งสุดแรงแต่รถกลับไม่ขยับแม้แต่นิดเดียว หญิงสาวในรถเริ่มสะอื้นหนักขึ้นดวงตาเบิกกว้างมองไปนอกรถร่างของหญิงสาวชุดขาวก้าวเข้ามาใกล้เรื่อยๆเสียงหัวเราะเบาๆดังรอบทิศเสียงสะอื้นปะปนกับเสียงลมหวิวที่แฝงด้วยความเย็นเยือก ทันใดนั้นกระจกหน้ารถเกิดรอยร้าวแตกลายงาคล้ายมีบางสิ่งเคาะจากด้านนอก หญิงสาวชุดขาวยืนแนบหน้ากับกระจกใบหน้าซีดขาวเต็มไปด้วยรอยเลือดดวงตาดำสนิทมืดลึก ริมฝีปากของเธอขยับช้าๆกระซิบถ้อยคำที่ทำให้ทุกอย่างเย็นเฉียบจนแทบหยุดหายใจ ไม่มีใครหนีไปได้จากถนนสายนี้ ชายสูงวัยพยายามบิดกุญแจรถซ้ำแล้วซ้ำเล่าเสียงเครื่องยนต์กระตุกแต่ไม่ติด เงาร่างของปรีชาและคนอื่นๆเริ่มเดินเข้ามาใกล้มากขึ้นล้อมรอบรถกระบะทุกด้าน ใบหน้าพวกเขาซีดเผือดดวงตาว่างเปล่าร่างกายโปร่งใสราวกับวิญญาณที่ไร้ทางออก หญิงสาวในรถกรีดร้องเสียงดังหันไปเขย่าตัวชายสูงวัยแต่เขานิ่งค้างเหงื่อท่วมเต็มใบหน้าดวงตาเบิกโพลง ไฟหน้ารถเริ่มกระพริบวูบวาบสลับกับเสียงวิทยุที่เปิดเองอีกครั้งเพลงเก่าๆดังขึ้นพร้อมเสียงสะอื้นเสียงหัวเราะของหญิงสาวปะปนในเพลงนั้น ท่ามกลางความมืดและหมอกหนาทุกอย่างเริ่มหมุนวนเหมือนฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุด และจากปลายถนนเสียงเครื่องยนต์ใหม่เริ่มดังขึ้นอีกครั้งไฟหน้ารถอีกคันทะลุหมอกเข้ามาใกล้เรื่อยๆไฟหน้ารถคันใหม่ส่องผ่านม่านหมอกหนาทึบใกล้เข้ามาทีละนิด เสียงเครื่องยนต์ก้องสะท้อนในความเงียบสงัดท่ามกลางถนนสายที่ไม่มีสิ้นสุด รถตู้โดยสารคันใหญ่ค่อยๆแล่นเข้ามาในนั้นมีผู้โดยสารหลากหลายวัยบ้างหลับบ้างนั่งคุยกันเงียบๆสีหน้าทุกคนดูเหนื่อยล้าเหมือนเพิ่งเดินทางไกล คนขับรถตู้เป็นชายวัยกลางคนใบหน้าซีดเซียวเหมือนคนอดหลับอดนอนเขามองดูถนนเบื้องหน้าที่ดูเหมือนไม่มีวันสิ้นสุด ผู้โดยสารคนหนึ่งชะโงกหน้ามองออกไปนอกรถก่อนจะถามด้วยเสียงสั่นๆทำไมมันมืดแบบนี้นี่เราอยู่ที่ไหนกันแน่ ไม่มีใครตอบทุกคนเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศเย็นเยือกผิดปกติ เสียงในรถเงียบลงเหลือเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่ดังก้อง แต่แล้วเสียงสะอื้นปะปนกับเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากลำโพงวิทยุในรถ ทุกสายตาหันมองไปที่เครื่องเสียงคนขับพยายามปิดแต่ปุ่มกลับไม่ขยับ และทันใดนั้นพวกเขาเห็นรถกระบะคันหนึ่งจอดเสียอยู่ข้างถนนพร้อมกับเงาของผู้คนที่ยืนล้อมรอบ หญิงสาวในรถตู้เบิกตากว้างเธอมองเห็นหญิงสาวชุดขาวยืนอยู่กลางถนนดวงตาดำสนิทใบหน้าซีดเผือดเปื้อนเลือดแห้ง เธอยิ้มเย็นชาให้กับรถตู้ที่กำลังใกล้เข้ามา คนขับเหยียบเบรกสุดแรงแต่รถกลับไม่หยุดราวกับถูกดึงดูดด้วยแรงลึกลับบางอย่าง ผู้โดยสารในรถเริ่มกรีดร้องเสียงหวีดหวิวดังไปทั่ว หญิงสาวชุดขาวก้าวเข้ามาใกล้เรื่อยๆในขณะที่รถตู้พุ่งตรงไปหาเธอท่ามกลางเสียงสะอื้นและเสียงหัวเราะที่ดังกระหึ่มรอบทิศทาง รถตู้พุ่งทะลุผ่านร่างหญิงสาวชุดขาวไปอย่างง่ายดายร่างของเธอกลายเป็นหมอกสีเทาจางๆกระจายออก แต่เสียงสะอื้นกลับดังก้องอยู่ภายในรถราวกับเธอไม่ได้หายไปไหน ผู้โดยสารทุกคนเงียบกริบสายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวหญิงสาวคนหนึ่งก้มลงมองพื้นรถมือของเธอสั่นเทา พื้นรถเริ่มมีน้ำหยดลงมาเป็นหยดสีแดงเข้มที่ไหลลงจากเพดานด้านบน ทุกคนเงยหน้าขึ้นช้าๆพร้อมกัน หญิงสาวชุดขาวห้อยหัวลงมาจากเพดานรถดวงตาดำสนิทจ้องตรงเข้ามารอยยิ้มบิดเบี้ยวเผยออกอย่างช้าๆเสียงร้องกรีดดังลั่นรถตู้คนขับเหยียบคันเร่งสุดแรงหวังหนีออกจากเส้นทางนี้ แต่ถนนเบื้องหน้ากลับไม่มีที่สิ้นสุดต้นไม้สองข้างทางบิดเบี้ยวหมอกหนาทึบเข้าปกคลุมอีกครั้ง เงาร่างโปร่งใสของปรีชาและผู้คนอีกมากมายเริ่มปรากฏรอบๆรถตู้ใบหน้าซีดขาวดวงตาว่างเปล่า เสียงในวิทยุดังขึ้นอีกครั้งเพลงเก่าๆที่ปะปนด้วยเสียงหัวเราะและเสียงสะอื้น หญิงสาวชุดขาวกระซิบเบาๆใกล้หูทุกคนในรถ ไม่มีใครไปจากที่นี่ได้ ทุกอย่างรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยวเสียงสะอื้นและหัวเราะดังกระหึ่มไปทั่ว ใกล้ออกไปปลายถนนสายมรณะไฟหน้ารถอีกคันหนึ่งเริ่มส่องเข้ามาใกล้เรื่อยๆรถคันใหม่เคลื่อนตัวเข้ามาช้าๆผ่านม่านหมอกที่ยังคงหนาแน่น ภายในรถเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่ขับรถเพียงลำพังเขาดูงุนงงและเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติของถนนสายนี้ วิทยุในรถเริ่มมีเสียงซ่าเบาๆก่อนจะเล่นเพลงเก่าเพลงเดียวกับที่ทุกคนก่อนหน้านี้เคยได้ยิน ชายหนุ่มพยายามเปลี่ยนคลื่นปิดวิทยุแต่ไม่เป็นผลเสียงสะอื้นเบาๆแทรกเข้ามาในเพลงอย่างชัดเจน เขาหันไปมองข้างทางเห็นรถหลายคันจอดทิ้งไว้บางคันกระจกแตกบางคันประตูเปิดค้าง เงาร่างโปร่งใสยืนล้อมอยู่รอบรถเหล่านั้นบ้างจ้องเขานิ่งบ้างค่อยๆเดินตามมาเงียบๆชายหนุ่มเริ่มใจคอไม่ดีเขาเร่งเครื่องหมายจะขับผ่านไปให้เร็วที่สุด ทันใดนั้นหญิงสาวชุดขาวปรากฏตัวกลางถนนอีกครั้งเธอยิ้มเย็นดวงตาดำสนิทจ้องมาที่เขา ชายหนุ่มเหยียบเบรกสุดแรงหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา แต่ในวินาทีนั้นเสียงหญิงสาวกระซิบในหัวเขาเบาๆเจ้าหนูเธอคือคนแรกที่เห็นทางออก ทันใดนั้นหมอกตรงหน้าค่อยๆแยกออกเห็นปลายทางที่สว่างสวรออยู่ เงาร่างวิญญาณหลายสิบคนหยุดนิ่งมองตามชายหนุ่มอย่างเงียบงัน ชายหนุ่มตัดสินใจเหยียบคันเร่งเต็มที่มุ่งหน้าสู่แสงสว่างที่ปลายถนน เสียงหัวเราะของหญิงสาวชุดขาวยังคงดังก้องแต่เธอไม่ได้ขยับราวกับกำลังยิ้มส่ง เมื่อชายหนุ่มขับพ้นม่านหมอกทุกอย่างรอบตัวก็เงียบลง ถนนสายมรณะค่อยๆจางหายไป บนถนนที่เงียบงันมีเพียงเสียงลมพัดผ่านกับเงาร่างของผู้คนที่ยังคงรอคอยรถคันถัดไปอย่างเงียบงัน